มันถ้าหนีมาเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ก็ตบกันไม่
<laughs>
นั่นไม่หวั่นเหมือนกันนะ
โอ้ อันนี้ก็มีเรื่องอีก
เนี่ยแผงใกล้กันขายของติดกันแล้วก็เหมือนกันแล้วไม่รู้อีท่าไหนคอมเมนต์กันแล้วสุดท้ายลงไม้ลงมือคุณนะ นี่ อุ้ยนี่โพกผ้าเลยเหรอ
โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
นี่หนักนะ
นี่แค่ตบนะ
โอ้
เนี่ยครับคุณผู้ชมกู้ภัยปฐมพยาบาลเลยพันผ้ากดพอเกิดเลยนะ
ไม่ได้พันเกินใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิโอ้แต่แกอายุเยอะไงคุณกัลยาเนี่ยอายุ84แล้วนะ
อ๋อ อุ้ยอายุเยอะ
เป็นเจ้าของร้านขายสินค้าจำพวกแบบเครื่องแบบนักเรียนสินค้าทั่วไปในตลาดแถวแถวพัทลุงอะฮะแกบาดเจ็บครับมีแผลแตกบริเวณศีรษะเลือดไหลอาบก็ว่างั้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกันไปขณะเดียวกันนางสะสินทิราวัย52 ปีลูกสาวก็มีแผลถลอกมีรอยข่วนตรงใบหน้าเหมือนกัน ตรวจสอบบริเวณร้านพบคราบเลือดหยดเลือดเปื้อนกระจัดกระจายเกลื่อนเลยแล้วก็มีผมกระจุกหนึ่งกองกับพื้นนะดู
อุ้ยหยดเลือดดูสิหยดเลือด
คุณสาสินทิราเนี่ยบอกว่าตนเองกับแม่มีปากเสียงทะเลาะกับเจ้าของร้านที่อยู่ติดกันก็ขายสินค้าประเภทเดียวกันนะว่างั้น ก่อนเกิดเหตุมีลูกค้ามาถามซื้อผ้าแดงที่ร้านตนไม่มีและแนะนำไปซื้อร้านพี่สาวที่อยู่ในตลาดแทน
ค่ะ
ซึ่งอยู่ถัด เลยไปจากร้านของคู่กรณีไปอีกแต่จู่ๆคู่กรณีไม่พอใจเข้ามาต่อว่าแล้วก็บุกมาทำร้ายตนกับแม่ถึงในร้านและยังทำลายข้าวของในร้านเสียหายยืนยันว่ายังไงก็ตามแต่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย ลูกสาวคนเจ็บเธอก็เจ็บด้วยฮะลองฟังดูครับ
ไม่ยอม หนูไม่ยอม แจ้งความ มาตีเราถึงร้านอ่ะ ไม่ยอม เขามาตีหนูถึงร้านเลยนะพี่ เออ หนูไม่ยอม เขาบอกว่า ทำไม เขาขายเหมือนกันแล้วทำไมต้องแนะนำไปร้านอื่น บอกอ้าวก็นู่นพี่สาวเราอ่ะเราก็แนะนำไปร้านพี่สาวเราแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะบอกอ้าวก็ผ่านหน้าร้านเขาเขาว่าอย่างเงี้ยบอกอ้าวก็หน้าร้านเขาแล้วพ่อแม่เขามาสร้างไว้เหรอเออแล้วก็มายืนด่าพี่หลายหลายคำอ่ะเออก็เขาตั้งท่าจะตียายตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละเออ
โอ้ยนักข่าวก็เลยไปถามฝั่งของนางฉลวยอายุ52ปีที่อยู่ร้านติดกันซึ่งเป็นคู่กรณีนี่แหละ ก็ไปพบนางสาวหมิววัย23ปีลูกสาวก็บาดเจ็บเหมือนกันนะ มีแผลที่ศีรษะหลังจากถูกอีกฝ่ายเนี่ยเอาสันรองเท้ามาตบตีฮะ
อือหือ
นางฉลวยกับลูกสาวก็บอกว่าพวกตนเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่ร้านอีกฝ่ายเนี่ยชอบมากีดกันลูกค้าแบบนี้หลายปีละแต่อดทนมาตลอดจนกระทั่งครั้งนี้มันเหลืออดจริงๆนะก็เข้าไปถามว่าทำไมมาต้องกีดกันไม่ให้ลูกค้ามาซื้อของที่ร้านฉันด้วยจนทะเลาะกัน แล้วก็เกิดอารมณ์ทั้งสองฝ่ายแล้วก็เนี่ยครับอีลุงตุงนางตบตีฉุดกระชากลากถูผมนี่หลุดเป็นกระจุกเลยคุณเอ้ย
โอ้รุนแรงมาก
ลองฟังดูครับคู่กรณีครับ
เหมือนลูกค้าจะเดินมาในตลาดแบบนี้ค่ะ เหมือนถ้าแบบร้านเขาไม่มีเขาจะพาไปร้านอื่นเลยไม่ให้ผ่านร้านเหมือนกับแบบเหมือน
แกล้งเราอะประจำเลยอะค่ะ
แกล้งเราอะค่ะเหมือนกับลูกค้ามาก็คือ
คือถ้าไม่มีที่นี่
เดินลากลูกค้าไปเลยอะค่ะ
ค่ะเดินดึงไปเลยอะค่ะ
เหมือนเมื่อกี้ที่ได้ก่อนมีเรื่องค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
บอกว่าซื้อป้าแดงทีนี้มันรู้ว่าร้านหนูมีที่จริงลูกค้าไม่ต้องซื้อร้านหนูใช่ไหมคะทีนี้ก็ดึงไปทางฝั่งโน้นเลยคือประจำเลยถ้าว่าของเขาไม่มีคือหนูจะไม่ได้ขายเลยอะค่ะคือปล่อยให้เป็นธรรมชาติดีกว่าใช่ไหมคะไม่ต้องเที่ยวนั่นอยู่
เป็นแบบนี้มาบ่อย
บ่อยหลายปีแล้วค่ะ
นี่
อืม
ตำรวจพัทลุงก็เลยเชิญทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วบอกว่าหากทั้งสองฝ่ายจะแจ้งความน่ะได้นะเป็นสิทธินะ เจ้าหน้าที่ก็จะว่ากันไปตามพยานหลักฐานนั่นแหละแต่ไม่รู้ยังไงทั้งสองฝั่งจะเอายังไงต่อ
ก็ดูสมัครใจทะเลาะวิวาทอะเนาะ
เพราะยังขายของติดกันเหมือนเดิม
ใช่
ประเภทเดียวกันด้วย
นึกออกเลยเรื่องที่ทั้งสองฝั่งเล่าให้ฟังอะโอ้โหอันนี้ยากเหมือนกันนะ
ยาก หลายที่ก็เป็นแบบนี้
หลายที่เป็นอย่างนั้นแต่ประเด็นสำคัญนะดอกจันไว้เลยอย่ากักลูกค้าเลยนะให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจดีกว่าลูกค้าไม่รู้หรอกอะร้านนี้แนะนำให้ไปหลังตลาดเขาก็ไปทั้งที่ก็รู้ว่าร้านข้างๆก็มีไงแต่เขาลูกค้าเขาไม่รู้ไงแต่ถ้าให้ลูกค้าได้ตัดสินใจเองบางทีก็เลือกซื้อร้านข้างๆดีกว่า นะคะ เป็นแบบนี้แหละ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8